สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายค่ะมื้อนี้ยายกอกก็พามาเที่ยวแถวกรุงเทพมหานครอีกแล้วนะคะ ย่านธุรกิจย่านห้างสรรพสินค้านะคะ เจริญมากๆนะคะ แถวนี้ค่ะ แถวนี้คือรัชดานะคะพ่อแม่พี่น้อง รัชดาภิเษกนะคะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ วันอาทิตย์นะคะพ่อแม่พี่น้องดูรถสิคะ ยายก๊อกอยู่บนสะพานลอยนะคะนี่ค่ะ สะพานลอยก็ใหญ่โตมโหฬารมากๆเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ รถก็เยอะถนนก็เยอะนะคะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ถ้าวันธรรมดานี่คงเยอะกว่านี้นะคะรถนะคะพ่อแม่พี่น้อง แต่นี่มันเป็นแค่วันอาทิตย์เฉยๆรถก็จะประมาณนี้ดูสะพานลอยสิคะใหญ่โตมโหฬารมากค่ะ มีหลังคานะคะ แล้วก็กว้างใหญ่ไพศาลมากนะคะ เหมือนกับถนนเส้นหนึ่งเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องสะพานลอย ใหญ่โตมากๆ ข้ามถนนนะคะ ถ้าเดินข้ามไม่ได้ต้องข้ามสะพานลอยนะคะ เพราะว่ารถมันเยอะแล้วก็ถนนมันเยอะนะคะ มันไม่รู้จะไปทางไหนนะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ พอดีวันนี้ยายก็มาธุระนะคะพ่อแม่พี่น้อง มาธุระแถวบิ๊กซีนะคะ รัชดานะคะพ่อแม่พี่น้อง แถวนี้แถวบิ๊กซีรัชดานะก็จะมีเดอะสตรีทรัชดานะคะพ่อแม่พี่น้อง สีเทาๆข้างหน้าเป็นเดอะสตรีทนะคะพ่อแม่พี่น้อง ยายก็ไม่รู้ดอกว่าเดอะสตรีทคืออะไร แต่เขาบอกว่าจะมีขายของนะคะ เป็นห้างสรรพสินค้านะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋าดูรถสิคะพ่อแม่พี่น้องจ๋าวันอาทิตย์นะคะพ่อแม่พี่น้อง ยายก็งงมากเลยนะคะ ไปไม่ถูกเลยนะคะ ถ้าไม่มีสะพานลอยนี้ยายก็คงไปไหนไม่ได้นะคะพ่อแม่พี่น้อง ข้ามถนนไม่เป็นนะคะพ่อแม่พี่น้อง นี่เหรอเมืองกรุงเทพมหานครที่แบบว่ายายก๊อกใฝ่ฝันมามาก มากๆนะคะ ตอนเด็กๆนะคะ อยากจะเห็นนะคะพ่อแม่พี่น้อง ได้มาเห็นได้มาเจอแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องจากกรุงเทพมหานครค่ะ แถวรัชดาภิเษกนะคะ ดูสะพานลอยสิคะสะพานลอยใหญ่โตมโหฬารมากๆเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ยายก็พามาชมนะคะ เห็นมาก็แบบว่าตะลึงนะคะ ถนนอะไรทำไมมันเยอะขนาดนี้นะคะ ไม่รู้จะไปทางไหนนะคะพ่อแม่พี่น้องดูรถสิคะ ถ้าให้ยายก็ขับรถนี่คงไปไม่ได้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ว่าอย่าว่าแต่ขับรถเลยเดินก็ยังเดินไม่ได้เลยนะคะพี่น้องไม่รู้จะไปทางไหน มันเดินไม่ได้อยู่แล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องเพราะรถมันเยอะนะคะกรุงเทพมหานครเขาถึงมีสะพานลอยนะคะพ่อแม่พี่น้อง ถึงมีสะพานลอย ถ้าเดินข้างล่างก็อุบัติเหตุสิคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เห็นไหมคะพ่อแม่พี่น้อง รถ ไม่รู้ไปทางไหนมั่งนะคะ ถนนมันเยอะนะคะ รถก็เยอะนะคะ ขณะวันอาทิตย์นะคะ ถ้าวันธรรมดาคงดูไม่ได้นะคะ นี่ก็บิ๊กซีนะคะ บิ๊กซีเอ็กตร้านะคะ แถวรัชดาภิเษกนะคะ สะพานลอยนี้แบบใหญ่มากนะคะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ดูสะพานลอยสวยงามมากๆด้วย วันอาทิตย์นะคะพ่อแม่พี่น้อง ตรงนี้ถนนวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์นะคะ ถ้าวันธรรมดานี่ก็คงแบบ เยอะกว่านี้มากๆเลยค่ะ รถติดนะคะ ขึ้นชื่อว่ารถติดนะคะ แถวนี้นะคะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> รัชดาภิเษกนะคะ อโศกนะคะพ่อแม่พี่น้อง รถติดมากๆนะคะ แท็กซี่ก็ไม่ค่อยมีนะคะ เรียกแท็กซี่ ถ้าเรียกแท็กซี่บอกว่าไปอโศกเนี่ย เขาไม่อยากค่อยอยากไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง <laughs> มันติดค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า รถติดนะคะ นี่รอแท็กซี่นะคะ รอเรียกแท็กซี่ก็ไม่มีนะคะพ่อแม่พี่น้อง แท็กซี่ก็ไม่มีนะคะ รถเมล์ก็ไม่มีนะคะ มีแต่รถส่วนบุคคลนะคะ เยอะแยะมากมายนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ยายก็พามาเลาะนะคะ วันนี้มาเลาะกรุงเทพมหานครนะคะ เมืองสวรรค์นะคะพ่อแม่พี่น้อง เมืองฟ้าเมืองสวรรค์ที่ทุกคนใฝ่ฝันอยากเห็นนะคะ ยายก็คนหนึ่งก็อยากเห็นมากๆ ตอนเด็กๆกรุงเทพอยากเห็นกรุงเทพอยากเห็นกรุงเทพ เป็นไงล่ะ ได้มาอยู่กรุงเทพซะ เกือบ 20 ปีแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาตั้งแต่ปี 46 นะคะ 2546 ปีนี้ก็ 2565 นะคะพ่อแม่พี่น้อง เกือบ 20 ปีแล้วนะคะ 10 กว่าปีแล้วนะคะ ยายก็จะอยู่แค่ 20 ปีก็พอนะคะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> คงไม่อยู่นานกว่านี้นะคะพ่อแม่พี่น้อง กรุงเทพมหานครได้เห็นแล้วค่ะ เห็นสมใจแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง สมใจอยากเห็นแล้วค่ะ
ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ love love ทุกท่านค่ะ love love ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ love love ทุกท่านนะคะ